สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day ศูนย์เก้า ข้อที่สองกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโจทย์เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าจัดนักเรียนชั้นป สี่ ป ห้า แล้วก็ป หก จำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คนแล้วก็ ห้าร้อยสิบ คนแล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบห้า คนตามลำดับ เพื่อไปทัศนศึกษาโดยให้แต่ละระดับชั้น เดียวกันอยู่ใน รถคันเดียวกัน แต่ละคันจะต้องมีนักเรียนเท่ากันและใช้รถน้อยน้อยที่สุดจะต้องใช้รถกี่คัน เราต้องการหา รถที่น้อยที่สุดโดยแต่ละคันจะต้องมีนักเรียนมากที่สุด โดยเขาบอกว่าแต่ละคันต้องมีนักเรียนเท่ากันเพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่ได้จะหาคอรนอนะคะเราจะมาหาหอรมอกัน หอรมอก็คือหารร่วมมากนั่นเองนะคะน้องปริมก็จะมีสองวิธีนะคะเดี๋ยวเรามาหาหอรมอกันเลย มีเลขสามตัวเลขก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ห้าร้อยสิบ แล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบห้า เลข เลขใดหารทั้งสามตัวลงลงตัวบ้างก็จะเราก็จะไล่ตั้งแต่เลขห้าเพราะว่า เพราะว่า นี่ก็จะมี เพราะว่าเลขเหล่านี้ที่น้องปริมรู้ว่าหารห้าลงตัวเพราะว่าลงท้ายด้วยห้า ศูนย์แล้วก็ มีลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์นะคะอ่ะก็จะได้ สี่ร้อยยี่สิบห้าหารห้า ห้าหนึ่งห้าห้าแปดสี่สิบ เหลือเศษสอง ห้าห้ายี่สิบห้าก็จะได้เป็นแปดสิบห้าต่อไปนะคะอ่ะแล้วก็ หารเอานำห้าไปหารห้าร้อยสิบต่อเลยก็เป็นห้าหนึ่งห้า แล้วก็ ห้า ห้าไปหารหนึ่งไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ ต่อไปด้วยห้าไปหารสิบได้สอง ห้า สอง สิบ ต่อไป นำห้าไปหารห้าร้อยเก้าสิบห้าก็จะได้เป็น ห้าหนึ่งห้า อันนี้ก็เป็นห้าหนึ่งห้าแล้วก็เหลือเศษสี่ ห้าเก้าสี่สิบห้า เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะว่า สามจำนวนนี้มีอะไรหารลงตัวบ้าง ก็จะมีเลขสิบเจ็ดนั่นเอง สิบเจ็ด ห้า แปดสิบห้า สิบเจ็ด หก หนึ่งร้อยสอง แล้วก็สิบเจ็ด เจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้านั่นเองค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าห้ากับหกแล้วก็เจ็ดไม่มีตัวใดหารลงตัวแล้ว แสดงว่าหอรมอ ก็คือห้าคูณเจ็ด นะคะ ต่อไปวิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือการหาหอรมอแบบยูยูคลิดนะคะ แล้วก็ขีดเส้นสามเส้น เขามีสามจำนวนแล้วก็ เลือกสองร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบห้ากับห้าร้อยสิบก่อน จำนวนที่น้อยให้เพื่อนๆไปใส่ช่องทางซ้ายก่อนนะคะ เป็นสี่ร้อยยี่สิบห้าใส่ทางนี้แล้วก็เลือกห้าร้อยสิบมาใส่เลย ให้เพื่อนๆนำสี่ร้อยยี่สิบห้าไปหารห้าร้อยสิบเพราะว่าสี่ร้อยยี่สิบห้าน้อยกว่าห้าร้อยสิบนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า หนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบห้า ลบกันก็จะเหลือ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ไปยืมจากหนึ่งก็จะหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ ศูนย์ก็จะเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้าลบกันได้แล้ว หลังจากนั้น ศูนย์ลบสองไม่ได้ ต้องไปยืมห้า ห้าก็จะเหลือสี่ ศูนย์ก็จะเป็นสิบ สิบลบสองก็เหลือแปด สี่ลบสี่เหลือศูนย์โอเค ก็จะได้แปดสิบห้าหลังจากนั้น หลังจากนั้นสี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้ากับแปดสิบห้าอะไรน้อยกว่าก็แปดสิบห้า แปดสิบห้าน้อยกว่าสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็นำแปดสิบห้าไปหารสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้เป็น แปดสิบห้า ห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ลบกันเหลือศูนย์ นี่แสดงว่า แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นแปดสิบห้าแล้วก็จะได้เศษสุดท้ายเป็นแปดสิบห้าจำนวนสุดท้ายเป็นแปดสิบห้าหลังจากนั้นยังไม่จบนะคะเพื่อนๆต้องไปหา หาหาโหรมอของห้าร้อยเก้าสิบห้ากับแปดสิบห้าต่อด้วย ก็หาต่อเลย ก็จะเป็นแปดสิบห้าใส่ทางช่องที่น้อยก็เป็นด้านซ้ายแล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบห้า นำแปดสิบห้าไป แปดสิบห้าไปหารห้าร้อยเก้าสิบห้าเพราะว่าแปดสิบห้าน้อยกว่าเก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบห้านะคะห้าร้อยเก้าสิบห้า ก็จะเป็น แปดสิบห้าคูณเจ็ด ได้ห้าร้อย เก้าสิบห้า ลบกันเหลือศูนย์ อ่ะ เพราะฉะนั้น คำตอบสุดท้ายนี่เหลือเศษศูนย์พอดีแล้วคำตอบสุดท้ายก็คือแปดสิบห้าเพราะฉะนั้น หรม หรมก็คือแปดสิบห้านะคะต่อไปเพราะฉะนั้นหรม ของ สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ห้าร้อยสิบ และ ห้าร้อยเก้าสิบห้า คือ แปดสิบห้านั่นเองค่ะ แต่คำตอบเขายังไม่ได้ถามว่า เขายังไม่ได้จบแค่นี้เขาถามว่า ต้องใช้รถน้อยที่สุด กี่คัน เพราะฉะนั้น แปดสิบห้าตรงนี้ก็คือ รถแต่ละคันให้นักเรียนนั่งรถแต่ละคันเป็น นั่งรถคันละแปดสิบห้าคนนะคะ แล้วก็มาหาเลยว่าต้องใช้รถกี่คัน นักเรียนชั้นป สี่ ป สี่ ต้องใช้ สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็หาร หารแปดสิบห้า ก็จะได้เท่ากับห้าคัน ต่อไปของนักเรียนป ห้า ก็จะใช้ทั้งหมดป ห้า มีห้าร้อยสิบคน หารแปดสิบห้า ก็จะเท่ากับหกคัน ต่อไปนักเรียนป หก ผิด นักเรียนป หก ก็จะใช้ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบห้า หารแปดสิบห้า เท่ากับเจ็ดคันนั่นเอง เพราะฉะนั้น ต้องใช้รถน้อยที่สุด ใช้รถ น้อยที่สุด ที่สุด กี่คันเอ่ย ก็จะเป็นห้าบวกหกบวกเจ็ด เท่ากับ สิบแปดคันนั่นเอง เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สิบแปดคัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแนวโจทย์ที่น้องปริมเตรียมมาให้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย